กรณ์ตักผงที่ต้องการจัดเก็บแบบแขวนนะคะที่ช่วยในการประหยัดพื้นที่ค่ะ ตะกร้าจัดเก็บสำหรับการจัดเก็บผ้าและหนังสือพิมพ์เก่า ตะกร้าสามารถเลือกติดตั้งในมุมต่างๆได้ เช่น ห้องครัวหรือห้องนั่งเล่นค่ะ บันไดอเนกประสงค์ บันได2ชั้น รับน้ำหนักได้มากถึง 120 กิโลกรัม ช่วยให้สามารถหยิบและจัดเก็บอุปกรณ์ในตู้ต่างๆได้อย่างสะดวกมากขึ้นค่ะ ชุดตะแกรงสำหรับการจัดเก็บ สามารถจัดเก็บผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด รวมไปถึงเครื่องดูดฝุ่น ช่วยให้ทุกมุมเป็นระเบียบเรียบร้อย หยิบใช้งานได้โดยง่ายค่ะ ชุดอุปกรณ์สำหรับการจัดเก็บเครื่องมือทำความสะอาดจากเพกาเลือกติดตั้งได้หลากหลาย ทั้งในมุมของห้องครัว หรือภายในตู้ครบครันค่ะ แล้วก็ยังเป็นระเบียบนะคะ ช่วยให้ทุกการทำความสะอาดของคุณสะดวกสบาย เป็นเรื่องง่าย ไม่น่าเบื่ออีกต่อไปค่ะ
อุปกรณ์เพก้านะครับจาก Home Decorative Product นะครับมันช่างรู้ใจสาวๆเหมือนกับผม
ครับ
มาก
ไม่มีผิดเลยนะฮะ
ตลอดอะเข้าตัวเองตลอดอะ
เข้าตัวเองได้เก่งจริงๆครับ
นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้ต้องเบรกกันแป๊บหนึ่งเพราะว่าช่วงหน้านะครับถึงช่วงที่ผมรอคอยแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
ผมจะมาล้วงลึกล้วงลับเรื่องส่วนตัวเรื่องหัวใจทุกๆอย่างกับสาวและเข้าใจคนนี้พี่นาเดียนะครับ
ฟังแล้วเหมือนจะกินตับ
ช่วงหน้า จะต้องโดนแน่ๆเจอกันครับ
เอาละครับมาถึงคำถามแรกเลยนะครับพี่ตุ้มเก็บไว้ในใจมานานค่ะ
ค่ะ
เห็นนาเดียเนี่ยทุกวันในรายการดาวกระจายนะครับทุกคนเนี่ยเห็นนะครับว่าสัญลักษณ์เลยว่าเห็นดาวกระจายก็ต้องเห็นท่าอย่างนี้
สวัสดีค่ะรายการข่าวบันเทิงสนุกถูกใจและนาเดียมาแล้วในรายการดาวกระจาย
นาเดียอยู่ในวงการมานานแล้วเนี่ยแต่ทำไมไม่มีข่าวแบบเรื่องแบบเรื่องอะไร
ค่ะ
เสียหายหายข่าวเสี
ไม่ค่อยดีหรือต้องไปแบบมีแฟนคนนู้นเพื่อสร้างข่าวออกอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นไม่เห็นมีอะไรเลย
ย เพื่อนกันนักข่าวใช่ไหม
วางตัวยังไง
เดียก็มีชีวิตปกติเหมือนคนอื่นแล้วค่ะแต่ว่าคนที่เดียคบหรืออะไรเงี้ยส่วนใหญ่เป็นคนนอกวงการและอีกอย่างก็เป็นคนค่อนข้างแยกชัดเจนค่ะเวลาเราทำงานเราก็ทำงานไม่ค่อยเอามาปน
ครับ อืม
ก็เลยไม่ค่อยมีใครเห็นละมั้ง
แล้วปกติ
ก็อยู่ใต้ดินบ้างอะไรบ้างเงี้ยอ๋อ
อ๋อเอ้ย
ล้อเล่น
นะครับ
จริงๆนะก็เลยเราก็เลยไม่ทราบว่าคืออาจจะเป็นเพราะว่าเดียแยกเรื่องงาน
แยกเดียแยก
กับเรื่องส่วนตัวให้มันชัดงั้น
ค่ะ
ครับ
คนก็พอเห็นว่าเราแยกชัดแล้วก็มันไม่มาปนกันแล้วเขาก็สนใจแต่เรื่องงานของเราอย่างเดียว
ครับ
ใช่ค่ะมันก็ไม่ค่อยมีผลเรื่องส่วนตัวเดียก็ไม่ค่อยมีผลกับเรื่องงานเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
นะครับแบบนี้นี่ชอบเด็กกว่าหรือโตกว่าครับ
ประมาณนั้น ก็เด็กกว่าก็ได้นะ
เห็นพี่เดียทำงานแบบนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนก็เห็นแบบเป็นสาว
ครับ
สาว work
working woman ทำเก่งทำงานเก่งทุกอย่างอะไรเงี้ย
อืม
ใช่
บ้าไม่
ครับ
อยากจะให้พี่เดียเนี่ยฝากข้อคิดสำหรับ
หรอก
อืม
สาวๆเป็นกำลังใจนิดนึงว่าแบบทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จแบบพี่เดีย
จริงๆอะไม่ได้เก่งหรอกค่ะเป็นพวก hyper อยู่เฉยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่มีอย่างหนึ่งที่แบบ
อ่า
คือเหมือนแม่สอนไว้แต่เด็กอะไรเงี้ยแล้ว
ครับ
ก็ไหนๆเวลาทำอะไรสักอย่างมันก็เหนื่อยแล้วค่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามใส่มันไปให้เต็มๆเลยค่ะเต็ม
อืม
อืม
max ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่
อืม
คืออย่าเลือกอะค่ะพอเวลาทำอะไรสักอย่างแม้แต่จะเล็กแต่จริงจังกับมันเดี๋ยวมันกลายเป็นเรื่องจริงจังขึ้นมาเอง
ครับ
จริงๆนะพี่เดียหลายคนเนี่ยที่เขาอยู่ในวงการเนี่ยบางทีถ้าเกิดยังไม่มีชื่อเสียงหรือว่า
เออ อืม
ยังไม่ได้มีงานมากมายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
บางคนก็เหมือนจะอยากจะสร้างกระแสให้ตัวเองไง่พี่เดียมี
ใช
อืม
ความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้
ทำอะไร ไม่ถนัดจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดสร้างคงดังกว่านี้แล้วอะบังเอิญไม่เคยสร้างเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นี่ดังด้วยผลงานตลอด
ค่ะทุกอย่าง คือเดียเป็นคนเรื่อยๆอยู่แล้วมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมันแล้วแต่คนบางทีบางคนก็มีวิธีการเขาเรียกเป็นการ
อืม ครับ
marketing อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มีวิธีการ PR ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
มัน work มัน work สำหรับบางคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ต้องดูความพอดีอะค่ะ
ครับ อืมใช่
อืม
บางทีมันเยอะไปแล้วคิดถึงระยะยาวไง
ใช่ น่าเบื่อ นะฮะ
คิดถึงระยะยาวนิดนึงว่าอีกหน่อยมองกลับมาแล้วจะเสียใจไหมที่ทำทำไมอะไรแบบเนี้ย
ครับ ว่าทำทำไม อืม
แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะพี่สาวแสนสวยของนะคะพี่นาเดียค่ะวันนี้มีของที่ระลึกมอบให้ด้วยเป็นนิตยสาร
ขอบคุณค่ะ thank you
In City นะคะไปอัปเดตเผื่อซื้อคอนโดอีกโอเค
โอเค
นี
เอาดิ
ทำงานก่อน
่
เอาดิ
ทุกวันนี้ทำงานแบบ
โอเค ใช่แต่หลายคนถ้าอยากจะได้แบบนี้นะคะก็
ครับ
ค่ะ
ติดต่อได้ที่ฝ่ายสื่อสารการตลาดค่ะ 022612518 ถึง 22 ต่อ 322 ค่ะ
ครับผมนะฮะแล้วใครที่อยากจะดูบ้านสวยๆพี่นาเดียนะครับคอนโดหรูๆแบบนี้นะครับก็สามารถมาดูได้ซ้ำเรื่อยๆเลยนะครับที่เว็บไซต์นี้
ครับ
www.decmediathailand.com นะครับแล้วคลิกไปตรงทีวีโปรแกรมนะครับก็จะมีให้ดูรายการโชว์รูมย้อนหลังนะครับไปดูได้เรื่อยๆเลยนะครับสัปดาห์นี้เป็นสาวสวยเก่ง
ค่ะ
working woman แต่สัปดาห์หน้านะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
เขาเป็นสาวสวยไม่แพ้กันเป็น
ครับ
Miss Universe
Miss Universe ว้าว
you know เวลาที่เขาเดินเราก็ต้องแบบโบกมืออย่างเงี้ย
เราต้องหันหลังก่อนนะคะ
อ่า
นะครับก็
ใครใครบอกหน่อยเร็ว
คุณชามโอสถานนท์นั่นเองนะครับ
ค่ะไว้มาเจอกันได้
ครับ
แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะคะที่บ้านกลางกรุงสาทรค่ะและเสื้อผ้าพิธีกรนะคะ
ครับ
Hybrid F&M แล้วก็ FQ&L ค่ะ
และสำหรับวันนี้นะครับรายการโชว์รูมหมดเวลาลงแล้วครับพบกับพวกเราได้ใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ